เฮ้ยไม่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาล่ะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง FillTER TH การอีกแล้วนะวันนี้ก็ห่างหาย จาก YouTube นานๆนะครับ นะ ผมลงคลิปล่าสุดไปเมื่อวันที่ 8 นะครับ นะวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็จะมา ในคลิปแกล้งนะครับ ก็ไม่เชิงคลิปแกล้งหรอกก็จะเป็นคลิปก่อกวนคนนะครับนะ โดยการ โทรไปหานะครับนะ โอเคมันเริ่มที่คนแรกเลยก็คือน้องผมนั่นเองนะครับ นะโทรไปเลย มาดูจะรับหรือเปล่า แต่ปกติไม่ค่อยรับนะ เสียงดังมาก ดูนะว่าจะรับไหม <laughs> ไม่น่ารับว่ะ ปกติน้องกูแม่งก็ไม่ค่อยรับสายอยู่แล้ว โอเคไม่เป็นไรแล้วกันนะ อันนี้เป็นกลุ่มอันนี้แม่กู นี่ได้ละคนนี้ เดี๋ยวนี้จะรับไหม คลิปของเราก็คือโทรไปถ้าสมมติว่าแบบว่ามีใครรับนะครับนะ ผมก็จะพอรับปุ๊บ ผมก็จะตัดสายทิ้งเลยนะครับนะ ดูสิจะรับไหม ต้องรับดิเฮ้ย โอ้โห ขนาดออนอยู่ยังไม่รับนะครับ <laughs> จะรับไหมเนี่ยเฮ้ยจะได้คลิปเป้าเนี่ยเฮ้ย โอ้ย ไม่หวังแต่ก็ยังหวัง <laughs> ทั้งที่รู้ว่าเพื่อนไม่รับ <laughs> ต่อไป คริสตัลนะครับ ปั๊บ <laughs> ดูสินะครับว่าจะรับไหมนะ โอ้โหไม่รับอ่ะ ไปฮะคนต่อไป มาผู้หญิงระดับ นี่สกอยป่านะครับ <laughs> เราไม่ควรเอาความจริงมาพูดเล่นนะครับ เฮ้ยต้องรับสิ เออจะได้คลิปไหมเนี่ยเฮ้ย กูจะได้คลิปมาเปล่า เออเอาอย่างนี้ดีกว่าให้รับปุ๊บกู แสดงสุดละ <laughs> มันก็ไม่ได้มีคนให้แกล้งเยอะมากไอ้เหี้ย เหี้ยร้อนว่ะร้อนว่ะ ก็รับให้กู จะรับให้กูสักคนไหมก็ไม่มีเหี้ย เหลืออีกนิดเดียวเองเนี่ย เฮ้ยจะไม่รับกูเลยเออ มาเดี๋ยวจะมาอีกที <laughs> ดูสิจะมีใครรับไหม ไอ้เหี้ยนี่ฟอร์มเบานะไอ้สัตว์นี่ ไอ้เหี้ยนี่ฟอร์มเบา ไอ้เหี้ยนี่ฟอร์มเบาอ่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูด่าแม่งเลยอ่ะ เข้าไป <laughs> เอ้ยเฮียนี่แม่งยังไม่รับกูนะ ไม่น่าอยู่คนเนี้ย ไม่น่าอยู่ ไปไอ้เฮียนี่ อะไรวะ ไอ้เชี่ยนี่ก็น่าจะฟอร์มเบาอ่ะน่าจะ on อยู่แต่ไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์มั้ง ไม่รู้เปล่าไม่รู้ว่า เฮ้ยมันจะได้คลิปไหมวันนี้ กูจะได้คลิปไหมล่ะเฮ้ยไอ้สัส <laughs> จะได้คลิปไหมเฮ้ยไอ้เหี้ย กูทำคลิปเนี่ยจนความจำกูจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย ดูนะครับทุกคนความจำผมมันใกล้จะเต็มแล้วอ่ะดูดิเหลือแค่18 จิกเนี่ย <laughs> เฮีย ความจำเหลืออย่างน้อยจะได้ลงไอ้นี่ใหม่แล้วเนี่ย ลงวินโดว์ใหม่แม่งเลย ไอ้นี่เดี๋ยวโทรนี่กูโทรปุ๊บเนี่ยโดนด่าไอ้เหี้ยกูไม่โทร นี่มึงใครกูไม่โทรเฮ้ยลองโทรดูดิ เผื่อติดไง <laughs> เชื่ออะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งกูโทรไปหาใครแม่งกูโดนด่าตลอดไอ้สัส ไม่นานเดี๋ยวกูโดนด่าแน่นอนไอ้สัส ลองโทรดิ <laughs> เฮ้ยมีคนเข้ามาใหม่ปะ
ฮัลโหล
<laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> มันก็มีคนในที่สุดมันก็มีคนรับกูนะ ไปโดนเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรมีอะไรโทรทำไม หรือมือไปโดน งำยิบ มันจะมีใครสักคนรับกูไหม มันจะมีใครสักคน โทรหาน้องกูไปดิ ดูสิรอบนี้มันจะรับไหม มันจะเบื่อหล่นว้าตายเฮีย เฮ้ย อัดไปกี่นาทีแล้ววะ7 นาทีแล้ว อ๋อไม่รับอ่ะ อะไร ตัว จะถามกูก่อนไหมกูมีเฟซมันไหมล่ะ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเยอะจัด ไม่รู้ใครเป็นใครสัตว์ เฮ้ยให้กู <laughs> ไม่มีการตอบรับ ไอ้สัสเอ้ย มันจะไม่มีใครรับกูเลยสักหน่อยหรอวะ ไอ้เหี้ยนี่ก็ได้ สัตว์นรก ร้อนอยู่ด้วย ฉันเป็นอัศวิน ขอเอาถ้าเสียงไมค์ไม่ดียังไง
อะไร
สวัสดีครับสุดหล่อ อะไรเนี่ย เพื่อนกูน้องคิดอะไรกันมาได้ สัส กูเก่ง เก่งเหี้ยอะไรวะไอ้สัส เออ กูเก่งเหี้ยอะไร เก่งเหี้ยอะไรวะ อันนี้ก็เพื่อนแถวบ้านนะครับ จะไปไหนละกัน ไม่น่ารับว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย รับดิเฮ้ย มันไม่มีคนรับเลย เอาล่ะทุกคนก็น่าจะหมดแล้วนะ ว่าคนอื่นก็ไม่ได้ออน ไม่ได้อะไรนะครับ อันนี้อะไร Facebook User อ๋อ อันนี้เป็น แต่ก่อนมันเป็นเพจรับ Free Fire ปั๊มแรงบวก 1 นะครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หาโทรปั่นเพื่อนไปเฉยๆนะครับนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนนะ มันมีคนรับแค่สองคนอะนะครับนะ นะครับนะ มันมีคนรับแค่สองคนอะ คือมันไม่มีคนรับอะนะครับนะ ก็เดี๋ยว ถ้าเดี๋ยววันไหนมีแบบคนออนเยอะๆ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีนึงนะครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ นะ ตอนนี้ผมเล่น GTA อยู่นะครับนะ ผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ แล้วก็เป็นเหตุที่ความจำใกล้จะเต็มนะครับนะ แต่จริง โอ้โห เสียงตุ๊กแกไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะครับนะ จริงๆอ่ะ เวลาลงคลิปอ่ะ ผมอยากให้มันใช้ข้อมูลไดรฟ์ D เนี่ย เป็นตัวลงคลิปนะครับ ดู ไดรฟ์ C เหลือแค่ 18 จิก มึงบ้าเปล่า หึ โอเค บ๊ายบาย See you again next time.